ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก 2023-2024 ยูนิโอนแซงชิโรปะทะลิเวอร์พูล แข่งคืนวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม 2023 เวลา 0:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 สนามลอตโต้พาร์ค ยูนิโอนแซงชิโรปัจจุบันรั้งอันดับ 3 แต่ยังพอมีโอกาสลุ้นเข้าไปเพลย์ออฟในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่มแต่ด้วยเงื่อนไขเดียวนั่นคือพวกเขาต้องพยายามเอาชนะลิเวอร์พูลด้วยการยิงประตูให้ได้มากที่สุดและไปลุ้นให้ตูลูสแพ้ LAS เคลินเท่านั้น ขณะที่ลิเวอร์พูลลอยลำเป็นที่เรียบร้อยด้วยการการันตีอันดับหนึ่งของกลุ่มเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วโดยไม่ต้องไปเพลย์ออฟใดๆนั่นหมายความว่าเกมนี้หงแดงจะสามารถพักตัวหลักทั้งหมดเพื่อเก็บแรงไว้ฟาดแข้งเกมแห่งศักดิ์ศรีในศึกแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้ ความพร้อมก่อนเกมแซงชิลัวทีมของอเล็กซานเดอร์ เบรสซินไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บก่อนเกมโดยตัวหลักอย่างแม็กอลิสเตอร์ผู้น้องโลอิกลาปุซินและเดนิสอาเยนซาต่างฟิตพร้อมลงสนามในเกมนี้ทั้งหมดคาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงแซงชิลัวผู้รักษาประตูมอริสกองหลังแม็กอลิสเตอร์เบอร์เกสมาชิดะกองกลางเทอร์โฮวานฮูดอามานีปูเอตัสซาดิกีกองหน้านิวสันอาเยนซา ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลด้านทีมของเจอร์เก้น คล็อปจะไม่สามารถเรียกใช้งานสเตฟาน บายเซติต เตียโก อัลคันตารา แอนดรู โรเบิร์ตสัน เจลมาติป อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และดิโอโก้ โชต้าในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูเคลเลเฮอร์ กองหลังโกเมส โคนาเต้ ควันซ่า แชมเบอร์ กองกลางเอลเลียต เอนโด กราเวนแบชกองหน้าโดก นูนเยส ดิอาซผู้ตัดสินโอเรล กรินฟิลด์จากอิสราเอล ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกันแสงชิวลัวชนะ 0 เสมอ 0 ลิเวอร์พูลชนะ 1 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขันลิเวอร์พูลลอยลำเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนั่นทำให้เกมนี้พวกเขาไม่ต้องเน้นอะไรมากนักเพราะไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาแบบใดพวกเขาก็จะการันตีเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มอย่างแน่นอน ด้านยูนิโอนแซงชิลัวยังมีโอกาสจบได้ทั้งอันดับ 2 3 และ 4 แต่หากต้องการจะจบอันดับ 2 เพื่อไปเพลย์ออฟพวกเขาต้องชนะเกมนี้ให้ได้เท่านั้นและไปลุ้นให้ตูลูสแพ้มากกว่า 2 ประตูขึ้นไป รูปเกมเชื่อว่าแม้ลิเวอร์พูลจะใช้นักเตะชุดสำรอง แต่ก็ยังน่าจะเป็นฝ่ายบุกมาครองเกม และหาจังหวะเข้าทำขณะที่เจ้าบ้านแม้ต้องการชัยชนะสถานเดียว แต่ก็คงจะไม่ผลีผลามค่อยๆตั้งรับและรอโอกาสเหมาะๆในการทำเกมสวนกลับ โดยนัดแรกที่พบกันต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ไม่เลวเลย โดยเฉพาะช่วงที่หงแดงยังใช้นักเตะสำรองบวกดาวรุ่งลงสนาม แถมเกมนี้ยังได้กลับมาเล่นในบ้าน ไม่แน่ว่าอาจจะสร้างปาฏิหาริย์พลิกเอาชนะลิเวอร์พูลที่คงไม่เน้นอะไรมากนักก็เป็นได้ คาดการสกอร์อูนิโอนแซงชิลลัว 2 ลิเวอร์พูล 2 นักข่าววงในทีมลิเวอร์พูลที่ชื่อโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อัปเดตความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาแล้ว ว่าตอนนี้โรโบกำลังอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกาย และฝึกซ้อมในโรงยิมแล้วล่ะ และเจ้าตัวเองก็ออกวิ่งเบาๆได้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ตามรายงานล่าสุดระบุว่าโรเบิร์ตสันจะกลับมาลงสนามช่วยทีมหงแดงได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับ การกลับมาของโรโบน่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากจริงๆ ในตำแหน่งทางด้านซ้าย ไม่ใช่ว่าคอสตาซิมิคาสไม่ดีนะ แต่โรโบนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ในการเล่นร่วมกับหลุยส์ ดิอาซนะครับ นี่คือความบังเอิญหรือว่าจุดๆสโมสรลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับทาคุมิ มินามิโนะนักเตะชาวญี่ปุ่นในเดือนมกราคมฤดูกาล 2019-2020 จากนั้นลิเวอร์พูลก็เซ็นสัญญากับวาตารุเอนโดซึ่งเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นเหมือนกันอีกครั้งในซัมเมอร์ฤดูกาล 2023-2024 ตอนนั้นจำได้ว่าการมาของทาคิแค่เพียง 6 เดือน ได้ร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางสโมสรเลยในฤดูกาลนั้น ไม่ยากที่จะคิดฟุ้งซ่านถ้าฤดูกาลนี้คว้าแชมป์ลีกได้จริงๆ น่าจะเป็นเรื่องที่สุดของความเหลือเชื่อไปแล้วนะครับ ถ้าบอกว่าลุ้นแชมป์ส่วนตัวของผมเองนะ ผมพูดไม่เต็มปากจริงๆ แม้ว่าทีมจะฟอร์มดีมากๆก็ตาม แต่สำหรับผมส่วนตัวนะ ผมหวังแค่กลับไปติดท็อปโฟร์ให้ได้ก่อนในฤดูกาลนี้ นั่นคือเป้าหมาย และความคาดหวังในใจของผมนะ ยังไม่กล้าหวังถึงขนาดเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ถ้ายังติดอันดับในการลุ้นเหลือ 10 นัดสุดท้ายได้ นั่นแหละถึงจะยอมรับว่าการลุ้นแชมป์เต็มตัวนะ ตอนนี้ขอลุ้นแค่ตำแหน่งท็อปโฟร์กลับไปเล่น UCL ให้ได้ก่อน หวังแค่นั้นจริงๆ โอเว่น ฮาร์กรีฟ อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษมองว่าบรรดานักเตะของลิเวอร์พูลนั้นเชื่อมั่นในความสามารถของฮาวิเอลเลียต กองกลางดาวรุ่งของทีมเป็นอย่างมาก เอลเลียตลงสนามมาเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเกมดังกล่าว แม้ว่าด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีแต่ฮากรีฟมองว่าทุกๆคนในทีมลิเวอร์พูลนั้นเชื่อมั่นในศักยภาพของแข้งวัยรุ่นรายนี้ในการให้ทัศนะในรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น ฮากรีฟอธิบายว่าเอลเลียตนั้นเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่น่าตื่นตาตื่นใจและเพื่อนร่วมทีมของเขานั้นพร้อมที่จะส่งบอลให้กับดาวรุ่งรายนี้มันน่าสนใจมากในตอนที่เขาลงสนามมาเล่นร่วมกับกัคโปฮากรีฟกล่าวทุกคนในทีมล้วนมองมาที่เขา คุณรู้ว่ามันเป็นอย่างไรคุณจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้นั้นเป็นนักเตะที่เจ๋งเมื่อทุกคนพยายามส่งบอลให้เขาเมื่อคุณรับบอลคุณแค่จ่ายบอลมาให้ผมมันจะคล้ายกับการบอกว่าลุยเลยไอ้น้องปล่อยของออกมาเลยโดยตอนนั้นโมขยับเข้าไปเล่นด้านใน พวกเขาเชื่อมั่นความสามารถของเอลเลียตอย่างมากเพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่เล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจคนหนึ่ง รอตั้งนานคล็อปเผยทำเสื้อพิเศษให้ซาลาห์2 สัปดาห์กว่าจะได้มอบบังโมซัดประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลในแมตช์ที่พลิกชนะดีอีเกิลส์คริสตัลพาเลซ 2-1 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เขาสร้างสถิติซัดครบ 200 ลูกในนามแข้งเดอะเรดและเป็นประตูที่ 150 ในการยิงในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ลิเวอร์พูล 148 ประตูกับเชลซี 2 ประตู ล่าสุดโมซาลาห์ได้รับเกียรติจากต้นสังกัดที่มอบเสื้อพร้อมกับปักชื่อและตัวเลข 200 เอาไว้ด้านหลังโดยคล็อปเปิดใจว่ามันน่าประทับใจที่สุดจริงไหมเราทำเสื้อตัวนี้มาแล้ว 2 สัปดาห์และในที่สุดเราก็ได้มอบมันให้กับเขา มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ยิงประตูได้นี่คือจำนวนตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆสำหรับนักเตะที่สุดพิเศษที่สุดผมไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราด้วยการยิงประตูในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้บ่อยแค่ไหน ต้องบอกว่ามีการต้อนรับที่เสียงดังมากๆในห้องแต่งตัวตอนที่ผมมอบเสื้อที่ปักตัวเลข 200 เอาไว้ด้านหลังให้กับเขานักเตะทุกคนขอให้ผมกล่าวสุนทรพจน์แต่ผมต้องรีบออกไปเพื่อให้สัมภาษณ์กับสื่อนายใหญ่เลือดดอยช์กล่าว ซิมิคาสสุดยินดีบังโมยิงทะลุ 200 ตุงคอสตาซิมิคาสแบ็คของลิเวอร์พูลชื่นชมโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกยาแก้ปวดมีคุณภาพน่าเหลือเชื่อหลังกดไป 200 ประตูให้กับสโมสรเรียบร้อยแล้ว บังโมยิงประตูประวัติศาสตร์ในเกมชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมพาหงแดงขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก มีแค่นักเตะเพียง 4 รายในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูเกิน 200 ลูกในแอนฟิลด์นำมาโดยเอียนรัชโรเจอร์ฮันต์กอร์ดอนฮอดสันและบิลลี่ลิดเดล ซิมิคาสกล่าวว่าบ้าสุดๆที่เขาเก่งขนาดนี้ทั้งในฐานะคนคนหนึ่งและนักเตะคนหนึ่ง เขาทำงานหนักเสมอและพยายามทำงานเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจบสกอร์เขาสมควรได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริง เขาเป็นคนในทีมของผมเราอยู่ด้วยกันเสมอ ผมมีความสุขไปกับเขายินดีที่ได้อยู่ข้างเขากับความสำเร็จนี้ 14 สถิติสุดเหลือเชื่อ เปิดเบื้องหลัง 200 ประตูโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หลังจากลงสนามให้กับลิเวอร์พูล 327 แมตช์ตลอดระยะเวลามากกว่า 6 ปี ตอนนี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สร้างชื่อให้กับตนเองอีกครั้ง เมื่อสามารถซัดประตูที่ 200 ในนามแข้งหงส์แดงได้สำเร็จ และทำให้เขาก้าวเดินเข้าไปอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรในฐานะตำนานของทีม บังโมเพิ่มสถิติตัวเลขยิงประตูครบ 200 ในแมตช์ที่ยิงตีเสมอให้กับทีมเกมพลิกสถานการณ์บุกคว่ำดิอีเกิลคริสตัลพาเลซ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์และสาวกเดอะคอปทั่วโลกมีความสุขมากๆ ตลอดระยะเวลาที่ซาลาห์ย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เขายิงประตูสำคัญให้กับทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประตูชัย ประตูตีเสมอ ไปจนถึงจุดโทษในเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สตาร์ลูกหนังวัย 31 ปีตามหลังตำนานของสโมสรอย่างเอียนรัชที่ 346 ประตู โรเจอร์ฮันที่ 285 ประตู กอร์ดอนฮอดสันที่ 241 ประตู และบิลลี่ลิดเดลที่ 228 ประตู ที่สามารถตะบันตะข่ายคู่แข่งมากกว่า 200 ลูกให้เดอะเรด สำหรับความสำเร็จที่สุดแสนน่าเหลือเชื่อของกองหน้าทีมชาติอียิปต์ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากเบื้องหลังสถิติ 200 ประตูของเขามีอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว มีเพียงแค่ 30 ประตูเท่านั้นที่มาจากจุดโทษ ซึ่งคิดเป็น 15% ของประตูที่เขาทำได้ ซาลาห์ใช้เวลา 26,633 นาทีในการยิงครบ 200 ประตู ซึ่งเร็วกว่านักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆ ที่บรรลุเป้าหมายยิงครบ 200 ประตู บังโมยิงประตูใส่คู่แข่ง 48 ทีม แต่ทีมที่โดนยิงมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเขาซัดไป 12 ประตู ส่วนใหญ่แล้วประตูที่เขายิงได้มักจะเกิดขึ้นระหว่างนาทีที่ 76 ถึง 90 โดยมีถึง 45 ประตูที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ซาลาห์ยิงเปิดหัวให้กับลิเวอร์พูล 56 ประตู ตอนที่สกอร์บอร์ดยังอยู่ที่ 0-0 โรเบโต ฟีมิโนแอสซิสต์ให้กับซาลาห์ทำประตูมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆจำนวน 22 ครั้ง สถิติยิงประตูของเขามาจากเท้าซ้าย 162 ประตู เท้าขวา 30 ประตู และศีรษะ 8 ประตู มีเพียง 13 ประตูเท่านั้นที่มาจากการยิงนอกกรอบเขตโทษ โดยประตูที่ยิงไกลที่สุดเกิดขึ้นในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อปี 2018 ซาลาห์ซัดประตูชัยให้ทีม 55 ประตูจากจำนวน 200 ประตู King of Egypt ซัดแฮตทริก 5 ครั้งรวมทั้งยิง 4 ประตูในเกมพบวัตฟอร์ด ซึ่งเป็นการยิงประตูมากที่สุดที่เขาทำได้ในแมตช์เดียว ซาลาห์ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีก 148 ประตู ฟุตบอลถ้วยยุโรป 45 ประตู FA คัพ 5 ประตู ลีกคัพ 1 ประตู และคอมมูนิตี้ชิลด์ 1 ประตู สตาร์ชาวอียิปต์ยิงประตูในเขตโทษ 187 ประตู ในรายชื่อดาวซัลโวตลอดกาลของลิเวอร์พูลมีเพียงกอร์ดอนฮอดสัน และหลุยส์ ซัวเรสเท่านั้นที่มีอัตราการยิงประตูต่อเกมดีกว่าซาลาห์ ดาบิด เดคา เอเดซอน และอิลาน เมสลิเย่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้รักษาประตูที่ซาลาห์ส่งบอลซุกก้นตาข่ายมากที่สุด โดยทั้งหมดถูกยิงคนละ 9 ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ